ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า
พี่อันนี้ไม่มี
ที่ที่ขี่รถมาเนี่ยมันเป็นไงบ้าง
ก็ขี่ไปเรื่อยๆน้ำมันมันไหลเอ้า พอน้ำมันไหลผมก็มาสายอะไรไม่รู้ผมก็เลยดึงออกแล้วก็ลองสตาร์ทดูเอ้ามันก็ปุ๊บเลย
ขึ้นเลยไฟลุกเลย
ใช่ครับ
เลย
ใช่ครับเอาน้ำมาสาดมันก็มันเป็นน้ำมันมันก็ มันต้องใช้ แต่แค่เห็นครับ
แต่มันจะต้องมี สาย
โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องมีค่าใช้จ่ายไหมครับผม
ไม่มีเราไม่มีไม่มี
ครับผม
ก็หา รถคือรถคันนู้นนะ น่าจะใช่ว่ะ เขาขายน้ำมั้ง ขายแกงเห็ดด้วย
อันนี้ของใครเนี่ย
น้องน้องแอบก่อน
อันเนี้ย จะไปแทนแล้วไปล้าง ตายแล้วเอาแล้วของนี้อ่ะ